อ่าสวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ครูจะมาสอนวิธีการผลิตสื่อสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาการของเด็กปฐมวัยนะครับ อ่าครูจะมาสอนเกี่ยวกับทำสื่อก็คือ สัตว์โลกหรรษานะครับ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันหนึ่ง จานกระดาษนะครับ กรรไกร ตา ตานี่ก็คือเราซื้อที่สำเร็จรูปแล้วนะครับ กระดาษกระดาษสีจะเอาสีอะไรก็ได้ตามใจชอบเลย กาว ที โอ เอ ปากกาเคมี มีแล้วนะ แท่งกาวร้อนนะครับปืนกาวแล้วก็ มีหลอดนะครับดินสอ อ่ารู้จักอุปกรณ์กันแล้วนะครับทีนี้เรามา เรามาเริ่มวิธีการทำกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างแบบไหน ก่อนอื่นเลยเราเอาจานกระดาษเนี่ยตั้งก่อนเลยนะครับแล้วก็เราเอา กระดาษสีของเราเนี่ย มาตกแต่งเป็นหูสมมุติว่าวันนี้ครูจะมาทำกระต่ายครูก็วาดกระต่ายเลยนะครับ วาดวาดตามที่เราต้องการเลยแล้วก็จากนั้น เรามาตัดเลยนะครับตามที่เราวาด การใช้กรรไกรนี่ก็คือจะต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าเด็กอนุบาลของเราเนี่ยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อ่าตัดทั้งสองข้างเลยนะครับที่เราวาดเมื่อกี้ ตัดเลยนะครับไม่ต้องรีบ ตัดเลยนะครับ อ่าตัดให้หมดเลยที่เราที่เราวาดเมื่อกี้ อ่าถ้าเสร็จแล้ว เราเอา จานกระดาษของเรานะครับ วางลงแล้วก็ เอากาวอันนี้เอากาวนะครับเพราะว่ากาวนี้มันจะติดกับกระดาษง่าย อ่านะครับเราก็ อ่าติดกาวเลยนะครับติดกาวไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเยอะนี่มันจะเลอะ อ่าแล้วก็มาแปะที่จานกระดาษที่เราเตรียมไว้นะครับ อ่าอีกข้างหนึ่ง ทาสีเลยนะครับ ทากาวเลยนะครับทาสีทากาวเลยนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ตาส่วนตาของเราเนี่ยจะต้องใช้ปืนกาวนะครับเพราะว่า มันจะไม่ค่อย มันจะไม่ค่อยติดนะครับเดี๋ยวให้ให้ปืนกาวร้อน นิดนึง ช้านะครับช้าเอาเอากาวดีกว่าเพราะว่าช้า เราก็แปะเลยนะครับ ตัวหลุด อ่าแปะเลยนะครับสองข้างเลย อ่าก็จะได้ประมาณนี้นะครับตาหูทีนี้ ปากจมูกเนี่ย อ่านะครับปากปากจมูกแล้วก็เราก็ ทากาวเหมือนกัน ไม่ต้องเยอะนะครับทากาวเด็กๆอ่าก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ปากกาเคมี ทำปากด้วยจะได้สวยๆ อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็สุดท้าย เราก็เอาหลอดนะครับที่แข็ง ทากาวเลยกับปืนกาวเลยนะครับอันนี้ อันนี้ อันนี้อันนี้ก็ต้องทากับปืนกาวนะครับเพราะว่า มันจะไม่ติดกับกระดาษแต่ว่าปืนกาวของครูเนี่ยมันร้อนช้าก็เลยครูเอากาวดีกว่า เพื่อความรวดเร็วของเด็กนักเรียนด้วยนะครับ อ่าทาเสร็จแล้วนี่ก็คือเราจะต้องแปะด้านหลังเลยนะครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้ที่ครูทำเมื่อกี้ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ขออนุญาตจับ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าเด็กๆทำได้นะครับขอบคุณครับ